สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเก็บเลเวลกันแบบ Fast Speed แบบ High Speed แบบรวดเร็วที่สุดในโลกกันนะคะ สถานที่ที่เราจะไปเก็บเลเวลกันในนี้นะคะ ก็จะเป็น dungeon ใหม่ค่ะ ที่เพิ่งเข้ามาในช่วงกิจกรรม Ragnarok Classic ครบรอบ 2 ปีนะคะ นั่นก็คือ dungeon Time Chamber นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเป็นอาชีพคลาส1และคลาส2นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีเลเวล 20 ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะสามารถเข้าดันนี้ได้นะคะ ตอนนี้มิมิวก็เลเวล 20 เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมิมิวจะพาทุกท่านไปเข้าดันกันนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะวิธีการเข้าสู่ dungeon นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกท่านมายังเมืองมอร็อกลูนนะคะ แล้วก็มายังด้านล่างของ map มอรูนี้นะคะ แล้วก็จะเจอ warp กิจกรรมนี้นะคะ ก็ให้เราทำการเข้าไปใน warp นี้ได้เลยค่ะ เลือกข้อที่1นะคะ สัมผัส แล้วเราก็จะถูก warp เข้ามายังห้องโถงกิจกรรมนะคะ ก็ให้เราเดินขึ้นมาละเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงโซนซ้ายๆนี้นะคะ ก็พอเรามาแล้วเราก็จะเจอ NPC ดร.อัลเบิร์ตวิลลี่นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับด็อกเตอร์ได้เลยค่ะ เลือกข้อที่1นะคะ สนใจ แล้วเราก็จะถูก warp เข้ามาด้านในนั่นเองค่ะหลังจากที่เรา warp เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามารับ quest ที่ดร.อัลเบิร์ตวิลลี่กันนะคะ ก็เลือกข้อที่1นะคะ รับภารกิจ ภารกิจก็จะมีทั้งหมดอยู่ตามช่วงเลเวลนะคะ ก็จะมี 20-30 แล้วก็เลเวล 31-40 41-50 แล้วก็ 51-60 แล้วก็ 61-70 นั่นเองค่ะ ก็ให้เรารับ quest ตามช่วงเลเวลของเรานะคะ ตอนนี้มิมิก็เลเวล 20 นะคะ ก็จะรับช่วงเลเวล quest เลเวลที่ 20-30 นะคะ หลังจากที่เรารับ quest เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เราไปกำจัด monster quest นะคะ quest ที่เรารับมาคือให้เรากำจัด Golden Poring นะคะ นั่นคือให้เรากำจัด Poring ทองนั่นเองค่ะ อุ้ย หลังจากที่เรากำจัดปลิงทองครบ 2 ตัวเรียบร้อยนะคะ ก็เราทำการกลับไปส่ง quest ค่ะ เลือกข้อที่ 2 นะคะ ส่งภารกิจ ก็ส่งข้อแรกเลยค่ะ ช่วงเลเวลแรกเลย แล้วเราก็จะได้รับเลเวลมา 1 เวลค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเลเวล 70 นะคะ เราสามารถรับ quest ได้จนถึงเลเวล 71 เลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้มิมิวก็มีเลเวลที่ 31 เรียบร้อยแล้วนะคะ มิมิวก็จะสามารถรับช่วงที่ 2 ช่วงเลเวล 31 ถึง 40 ได้แล้วค่ะ ก็มิมิวก็จะทำการรับ quest ช่วงเลเวล 31 ถึง 40 ต่อค่ะ ค่ะ และเราสามารถรับ quest แล้วก็ส่ง quest แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเลเวล 71 นะคะ พอเราเลเวล 71 เราก็ออกจากดันนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปการแนะนำการเก็บเลเวลแบบ High Speed แบบ Fast แบบไวที่สุดนะคะ ในดัน Time Chamber ค่ะ ก็ทุกท่านก็อย่าลืมมาเก็บเลเวลตัวเด็กกันในดันนี้ได้นะคะ ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ